สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับก็มีท่านท่านหนึ่งนะครับน่าจะเรียนหนังสืออยู่เขามาถามผมว่าการที่เรามีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรผมก็ตอบไปว่าการที่เรามีหนี้สินล้นพ้นตัวก็คือการที่เรามีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์นั่นเองก็คือมีสินทรัพย์ไม่เพียงพอที่จะเอาไปจ่ายชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ก็เลยเรียกกันว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวครับซึ่งสถานการณ์การมีหนี้สินล้นพ้นตัวนั้นเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะนำมาซึ่งการที่จะทำให้เราถูกฟ้องล้มละลายได้โดยถ้าเกิดเราเป็นลูกหนี้ที่มีจำนวนหนี้ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทก็มีโอกาสถูกฟ้องล้มละลายแต่ถ้าเกิดเราเป็นลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล ก็ไม่น้อยกว่าสองล้านบาทก็มีโอกาสถูกเจ้าหนี้ฟ้องล้มละลายได้ดังนั้นการที่เรามีหนี้สินเยอะๆมากกว่าสินทรัพย์นั้นเราเรียกว่าการมีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่ดี
ค่ะ
ในวันนี้ก็เลยอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาอธิบายครับว่าเราจะทำยังไงดีสมมุติว่าเป็นการดำเนินธุรกิจแล้วกันเมื่อเราทำธุรกิจเราก็ไม่อยากมีหนี้สินล้นพ้นตัวครับเพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดมีหนี้สินล้นพ้นตัวจะถูกฟ้องล้มละลายไงถูกฟ้องล้มละลายแล้วลำบากในการทำธุรกรรมต่างๆเลยวันนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาแนะนำหน่อยทำให้กิจการเนี่ยไม่มีหนี้สินเยอะเกินไปครับแปลว่าเน้นไปที่การมีสินทรัพย์เพิ่มและมีหนี้สินน้อยนั่นเองจะได้ไม่ต้องถูกฟ้องล้มละลาย
ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบช่วยอธิบายได้ไหมในในการดำเนินธุรกิจจะทำยังไงได้บ้างกรณีที่หนึ่งเลย
ค่ะอาจารย์ กรณีที่หนึ่งนะคะ เราอาจจะบริหารงานโดยการเรียกเก็บหนี้ให้ตรงเวลาก่อนค่ะอาจารย์ เช่นออกใบแจ้งหนี้ ออกใบกำกับสินค้า ใบส่งของเนี่ยนะคะ ถึงเวลาออกต้องออกให้ตรงเวลาเพื่อที่ฝ่ายสินเชื่อฝ่ายการเงินหรือฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการส่งใบแจ้งหนี้เนี่ยต้องส่งภายในกรอบเวลาที่บริษัทได้กำหนดเอาไว้
อืม
นะคะพอส่งภายในกรอบเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกหนี้ของเราอะค่ะเขาก็จะเอาเงินมาจ่ายให้เราทำให้เรามีเงินเข้ามาในระบบ และเราจะสามารถเอากระแสเงินสดของเราหรือเงินที่เข้ามาในระบบเนี่ยไปจ่ายชำระหนี้ได้
อืม เอาไปจ่ายชำระหนี้เอาไปจับจ่ายใช้สอยจ่ายเงินเดือนพนักงานซื้อวัตถุดิบเอามาใช้ในการดำเนินกิจการได้นะครับแต่ที่แน่คือการที่เราเรียกเก็บเงินตามเวลานั้นทำให้เรามีสภาพคล่องและมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในกรณีต่อไปผมถามต่อครับในกรณีที่มีลูกหนี้แล้วล่ะพูดถึงกรณีมีลูกหนี้แล้วนะ
อือฮึ
มีลูกหนี้ก็หมายความว่าเขาเนี่ยควรจะต้องเอาเงินมาจ่ายให้กับเรา แล้วเราควรจะต้องจัดการกับเขายังไงครับกรณีที่เรามีลูกหนี้
หมายถึงว่าเป็นสืบเนื่องมาจาก ตัวอย่างที่หนึ่งใช่ไหมคะก็คือต่อเนื่องว่าหลังจากที่เราส่งใบแจ้งหนี้ไปแล้ว
ครับ ก็จะมีบางรายที่จ่ายเงินเลยมีบางรายที่ไม่จ่ายเงินไอ้บางรายที่ยังไม่จ่ายเงินก็คือลูกหนี้ของเรา
ใช่ อา ค่ะ
เราจะทำยังไงเขาดี
รายที่ยังไม่ได้จ่ายเงินก็ควรจะมีการติดตามทวงถามค่ะอาจารย์อยู่เรื่อยๆอย่าปล่อยให้แบบว่าเฮ้ยส่งใบแจ้งหนี้ไปแล้วแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็เออระเหยไปเรื่อยเลยไม่มีการติดตามไม่ทวงถาม
อืม
ไม่บอกว่าเออชำระหนี้หรือยังมันทำให้แบบเมื่อไม่ได้ถามบางรายนะคะก็ไม่จ่าย
อืม ก็ทำนิ่งๆไป
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเขาทำนิ่งๆเราก็ไม่ได้เงินเข้ามานะครับ
ค่ะ
สินทรัพย์เราก็น้อยนะฮะเมื่อเมื่อเทียบกับหนี้สินอาจจะทำให้สินทรัพย์เราน้อยกว่าหนี้สินก็ได้ดังนั้นก็มีลูกหนี้ก็ เรียกเก็บหนี้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วกันไล่บี้กับลูกหนี้เราแบบว่า
อืม
ต้องมีมารยาทด้วยนะ <laughs> คือว่าเดี๋ยวเขาไม่มาซื้อของเราต่อใช่ไหมเราก็ต้อง
ค่ะ
เรียกเก็บหนี้อย่างเหมาะสม
สุภาพใช่ไหมคะค่ะ
อ่าอย่างสุภาพนะครับ ต่อไปครับ การบริหารที่ทำให้เรามีเงินสดอีก ก็คือเรื่องของสินค้าคงเหลือมา
อ๋อ ค่ะอาจารย์ พยายามอย่าตุนสินค้าคงเหลือเยอะ ๆ ใช่ไหมคะ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะนะคะ
ใช่
ในเมื่อของ เรา ขาดสภาพคล่องเนี่ยนะคะ เราก็มีการจัดการในเรื่องของระบบสินค้าของเราว่า ไม่ควรจะไปมีต้นทุนจมที่ตัวสินค้า
อืม
ไม่ใช่ไปซื้อสินค้ามากองไว้เยอะ ๆ แล้วไปขายแบบเป็นเครดิต แล้วเอาเงินไปหมุนอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะ
อืม ขาดสภาพคล่อง
ใช่ค่ะ
เงินน้อยแน่นอนนะ เพราะว่าเราไปซื้อของมาก็เอามาจมใช่ไหมจ่ายเงินไปเงินออกไปแล้ว สินทรัพย์ออกไปแล้ว ผลปรากฏว่า
ค่ะ สินค้ายังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขายก็มีปัญหาแล้ว หรือไม่ก็ขายแล้วไม่ยอมเก็บเงินจากลูกหนี้ตามเวลาก็มีปัญหาอีก
ค่ะ เก็บ ใช่ค่ะ มีหลายรายเลยนะคะที่ ที่ทำธุรกิจแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยขายดิบขายดีเลยนะ แต่เจ๊งค่ะอาจารย์
เจ๊งเพราะ
<chuckles> เจ๊งเพราะว่าตอนซื้อสินค้าน่ะค่ะ ซื้อเป็นเงินสด
โอ้โห
แล้วก็ตุนเอาไว้เยอะ ๆ แต่ว่าเวลาขายสินค้าหรือเอาวัสดุที่เกิดจากการซื้อมาตัวเนี้ยนะคะ ไปขายไปประกอบในงานบริการก็ได้
อืม
แต่เป็นเครดิตค่ะอาจารย์และเครดิตยาวสาม
อืม อืม
เดือนก็มี สองเดือนก็มี
อืม
กว่าจะเก็บเงินจากรายได้เข้ามาเนี่ย
อืม
กระแสเงินสดมันไม่มี
ครับใช่
พอพอกระแสเงินสดไม่มีต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมาหมุนเวียนในธุรกิจอีก จ่ายดอกเบี้ย พ เข้าไปอีกค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปก็เช่นอะไรนะ ไปเจรจากับซัพพลายเออร์ไหมหรือกับเจ้าหนี้เราอะ
อ๋อ ใช่ค่ะอาจารย์ กรณีนี้นะคะ เป็นกรณีที่ว่าฝ่ายจัดซื้อของเราน่ะค่ะ มีการซื้อสินค้า ซื้อบริการ ซื้อวัสดุอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อืม
ซื้อเป็นเครดิตค่ะอาจารย์ เราต้องมีการเจรจากับซัปพลายเออร์ของเราค่ะ ขอยืดอายุหนี้ของเราออกไป เช่น ขอเครดิตยาวหน่อยได้ไหมแทนที่จะจ่ายซื้อสินค้าเป็นเงินสด
อ่า
เพราะว่าเวลาเราขาย เราขายเป็นเครดิต เพราะฉะนั้นการซื้อก็ต้องซื้อเป็นเครดิตมันถึงจะคู่กันใช่ไหมคะ
มันจะได้สัมพันธ์กันอืม
เงินสดมันจะได้ไม่ขาดสภาพคล่อง ดังนั้นเนี่ยเราก็บอกว่า เฮ้ย กรณีซื้อเนี่ยเราควรจะเจรจาให้ได้ยืดอายุหนี้ของเราในด้านของซื้อเนี่ยให้ยาวนานที่สุด เช่น จาก เจ็ด วันควรเป็น หนึ่ง เดือนดีไหม จากหนึ่ง
อืม
เดือนเป็น สามสิบ วันอะนะคะ เป็น สี่สิบห้า วัน เป็นเก้าสิบ
อืมอืม
วัน เคสนี้ก็จะทำให้เราเอาเงินสดของเราเนี่ยในระบบนะคะ จ่ายออกไปช้าที่สุดค่ะ
อืม เจรจากับซัพพลายเออร์แล้วขอเครดิตยาวๆ
อือฮึ
คราวนี้เจรจากับธนาคารด้วยไหม ส่วนใหญ่เราทำธุรกิจเรากู้ยืมธนาคารอยู่แล้วถูกไหม
<laughs> อือฮึ
เราอาจจะต้องไปเจรจากับธนาคารไหม
เจรจากับธนาคารค่ะ อาจจะมีการ เอ่อ ไปพูดคุยกับธนาคารนะคะว่า ธุรกิจของเรากำลังเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะแล้วเรากำลังพยายามอยู่นะ
อืม
ขอเงินทุนธนาคารเพิ่มก็ได้ค่ะอาจารย์
อืม อืม
เฮ้ย จากเดิมที่เคยกู้อยู่ สามสิบ ล้าน ขอเพิ่มได้ไหมสักอีก สิบ ล้าน เอามาหมุนเวียนในธุรกิจก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาเงินตรงเนี้ยค่ะ ไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ของเรานะคะไปชำระหนี้ค่าสินค้า
อืม
มาใช้จ่ายเงินเดือนพนักงานขอให้ธนาคารเอาเงินมาลงทุนเพิ่ม
อืม
<chuckles> นั่นเองค่ะ
หรือไม่ก็ อาจจะไปทำอย่างนี้ได้ไหมเอาพวกใบกำกับสินค้าหรือใบกำกับภาษีไปขอ factoring
อ๋อ
แบบนี้ได้มา
ค่ะอาจารย์ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะเอาใบกำกับภาษีไปขายใช่ไหมคะไปขายให้กับธนาคาร
อืม
นะคะ
ใช่เอาเงินมาใช้ก่อนเอาเงินมาหมุนก่อน
ค่ะ อืมยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างนะคะซึ่งรับเหมาตรงนี้เรารับเหมากับเอ่อทางมหาชนลูกค้าของเราเป็นมหาชนหรือลูกค้าของเราเป็นหน่วยงานภาครัฐเราสามารถเอาใบกำกับภาษีหรือใบแจ้งหนี้ของเราเนี่ยนะคะที่เรายังไม่ได้เงินนะเช่นอีกเก้าสิบวันเราถึงจะได้เงินแต่ตอนนี้เราอยากได้เงินก่อนน่ะ
อืม อืม ครับ อืม
เราก็เอาใบกำกับตัวเนี้ยค่ะไปขายกับธนาคารเพื่อให้ธนาคารเนี่ยเอาเงินมาให้เอ่อทางเราก่อนพอถึงกำหนดใช่ค่ะพอถึงกำหนดเวลาธนาคารอ่าลูกหนี้ของเราเนี่ยก็จะเอาเงินเข้าธนาคารนั้นแล้วธนาคารนั้นค่อยหักเงินในส่วนที่เราไปเอาเงินมาก่อนเนี่ย
อ่าเราก็มีสภาพคล่อง อืม
พร้อมเก็บค่าธรรมเนียมเก็บดอกเบี้ยก็ว่ากันไป
อืมหรือเป็นไปได้อย่างนี้อีกไหมเอาลูกหนี้ไปขายรถอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เรามีลูกหนี้อ่ะ
อืมค่ะอาจารย์เอาลูกหนี้ไปขายรถก็ได้ค่ะคล้ายๆเคสเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะอาจารย์
อืม
ไปขายรถให้กับธนาคารค่ะแต่ว่าลูกหนี้ของเราก็ต้องมีความน่าเชื่อถือเนาะธนาคารถึงจะรับซื้อค่ะ
อืมโอเคหรืออีกกรณีหนึ่งไหมบังเอิญว่าเรามีสินทรัพย์ที่แบบว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์มีเครื่องจักรมีรถยนต์มีอุปกรณ์อะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่หรือไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเราก็อาจจะเอามันไปแปลงเป็นเงินเข้ามาในกิจการมาแบบนี้
ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยก็ไม่ได้มองในเรื่องของตัวสินทรัพย์พวกนี้สักเท่าไหร่อะนะคะ
อืมอืม
ถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจเช็คทรัพย์สินของกิจการแล้วอะนะคะพบว่าบางเรื่องเนี่ยใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพบางตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เลยแหละแต่ถ้าเกิดวันเนี้ยเราเร่งขายมันอาจจะได้ราคาที่สูงดีกว่าที่จะปล่อยให้มันจมอยู่ตรงนั้นแล้วมันเก่ามันขึ้นสนิมมันตากฝนมันอาจจะลด
อืมใช่ อืม
เอ่อราคาลงเรื่อยๆนะคะเคสนี้เราอาจจะต้องไปดูว่าเฮ้ยพวกเนี้ยพอเอามารวมๆกันแล้วขายมันอาจจะเกิดกระแสเงินสดเข้ามาในกิจการก็ได้
ครับ หรือไม่ก็เราซึ่งเป็นผู้บริหารอาจจะเข้าไปกำกับดูแลการใช้จ่าย รายจ่ายต่างๆในออฟฟิศของเราเพื่อให้มันไม่ต้องจ่ายออกไปแบบฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ
อือฮึ ค่ะอาจารย์
เมื่อเราเข้าไปกำกับแล้วเราอาจจะโฟกัสเห็นอะไรก็ได้ที่แบบนี้นะจริงๆแล้วมันไม่ควรจ่ายนะแต่เราเคยจ่ายเราอาจจะลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ออกไปได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะทำให้สินทรัพย์ของเราเนี่ยมันงอกเงยแล้วมันก็จะมีมูลค่ามากกว่าหนี้สินเมื่อมันมีมูลค่ามากกว่าหนี้สินเราก็สบายใจใจเราก็ล่มๆแล้ว
อืม
ไม่ต้องร้อนรนเหมือนกรณีที่มีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์
อืม อืมค่ะเมื่อเอ่อตามตัวอย่างทั้งเจี๊ยบและอาจารย์มานพที่ยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อสักครู่นี้อะนะคะก็คือการหากระแสเงินสดยังไงดีเข้ามาในกิจการเพื่อเอาเงินสดเหล่านี้ค่ะไปชำระหนี้แล้วลดมูลค่าหนี้ลงค่ะ
อ่าเมื่อลดมูลค่าหนี้ลงก็หนี้ก็จะลดลงแล้วเราก็ไปเรียกเก็บเงินมาเยอะสินทรัพย์มันก็จะเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้สัดส่วนมันมันเหมาะสมและมันก็อยู่ในจุดสมดุลที่เรามีความสุขนั่นเอง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอเค